สวัสดีครับ พบกับรายการ Bossa Cactus นะครับ นี่ครับ วันนี้ครับมีไม้มาขายอีกแล้วนะครับ นี่ฮะเป็นล็อตที่สองนะครับ ที่เอามาลงจำหน่ายนะครับ ก็เอามาให้ดูก่อนนะครับ นี่ฮะ มีไลท็อปด้วยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันบ้างดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้ตัวแรนิดนึงนะครับ เป็นแมมมิเลเลียนะครับ นี่ฮะ ตัวแคระนะครับ นี่พาโรเดียนะครับ ติดฝักด้วยนะครับนี่นะครับ ตัวนี้เป็นโนโตแคคตัสนะครับ นะฮะ แล้วก็แมมนะครับ อิชินอปซิสนะครับ แล้วก็ไลท็อปเมื่อกี้ครับ นี่ครับ ยิมโนแคคตัสครับ นะฮะ พวกนี้เป็นโนโตแคคตัสนะครับ ขาวๆนี่ครับ โรบิเวียก็มีครับ อันนี้ยิมโนครับ นะฮะ แมมนะครับ นี่มีการันโชด้วยนะครับ แพงกาเทียครับ อันนี้แมมนะครับ สวิงเลครับ มีสามต้นนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเจอกันครับนะฮะในเพจ Bossa Cactus นะครับ นะฮะ ราคาไม่แรงครับนะ ตัวนี้คัดมาแล้วนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ สวัสดีครับ